อยากรู้ไหมคะ ธัญได้หลักล้านแรกธัญทำอย่างไร จุดที่ทำให้ธัญเนี่ยได้หลักล้าน ตอนนั้นบอกเลยว่าเริ่มถอดใจ เพราะอะไรรู้ว่ารู้สึกว่าเหนื่อย ตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่ไปขายของตามตลาดนัด เช้าตลาดนัดหนึ่งกลางวันตลาดนัดหนึ่งเย็นตลาดนัดหนึ่ง วันนั้นนะไม่ได้แค่ลงหนังสืออย่างเดียว รายการวิทยุคุณไก่มีสุขก็มาสัมภาษณ์ ช่องสามก็ออกรายการโอ้โหออกรายการเยอะมากจนนับไม่ถ้วน ประมาณอยู่ เจ็ดสิบแปดสิบ รายการได้อะในวันนั้นก็เลยบอกว่าเฮ้ยขยันมาแบบนี้ออกรายการมาเยอะขนาดเนี้ยทำไมไม่รวยสักทีทำไมถึงแบบไม่มีเงินสักทีรายรับไม่พอกับรายจ่ายคือตอนนั้นชีวิตแบบรู้สึกย่ำแย่มากไม่รู้จะทำยังไงวันนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ย เราไปเรียนรู้วิธีการทำออนไลน์ดีกว่าเลยหันไปนั่งมองฉันจะทำธุรกิจอะไรดี วันนั้นนั่งถามตัวเองอยู่อย่างเดียว แล้วก็ไปนั่งมองว่าธุรกิจอะไรที่มันเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายรับได้แล้วมันจะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นได้แล้วมันเป็นธุรกิจที่เราลงมือทำมันอะแล้วมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ วันนั้นก็เห็นเทรนด์ความงามมาแรงเนาะคนเข้าคลินิกศัลยกรรมเยอะมากเยอะมากตอนนั้นแบบคลินิกศัลยกรรมกำลังมาแรงเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โหถ้าทำอะไรเกี่ยวกับความงามนี่มันคงดีมากเลยเนาะแล้วก็ไปเรียนรู้วิธีการตอนนั้นออนไลน์เริ่มมา ธัญเริ่มต้นไปเรียนรู้วิธีการสร้างแบรนด์ไปเรียนรู้จากท่านอาจารย์สมคิดระหว่างกูล และหลังจากนั้นเนี่ยโชคดีมากอีกสามวันผ่านไปหลังจากเรียนแบรนด์กับอาจารย์สมคิดจบนะคะอาจารย์ให้เลขาโทรมาชวนธัญ มาทำเกี่ยวกับการนวดหน้าธัญก็ไปเริ่มต้นเริ่มต้นไปทำงานกับอาจารย์สมคิดระหว่างกูลตอนที่ธัญไปเรียนรู้กับอาจารย์สมคิดเนี่ยมีหลายคนที่ไปเรียนกับอาจารย์แต่คุณรู้ป่ะคนเนี่ยเรียนเหมือนกันฟังเหมือนกันแต่ทำไมคนถึงประสบความสำเร็จแตกต่างกัน ลงมือทำทุกคนรู้หมดแต่หัวใจสำคัญที่สุดคือ เริ่มให้ไว ทำให้เร็ว ปรับปรุงให้ด่วนที่สุดธัญก็ยกเตียง Delivery ไปหาลูกค้าถึงที่บ้านเริ่มต้นจากการที่โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวก็โพสต์อะว่าวันนี้ไปรับนวดลูกค้ามาวิธีการแก้ปัญหาหน้าทำแบบนี้แบบนี้ปรากฏว่าสิบห้าวันแรกธัญสร้างรายรับได้หลักแสนจากการนวดหน้า ธัญได้เงินประมาณหลักแสนเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยตลอดระยะเวลามาสามปีเต็มคือหลักแสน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 อยู่เงี้ยเออมันไม่ขึ้นหลักล้านสักที จนแบบทำยังไง ฮิตในเรื่องของการทำออนไลน์ ฮิตในเรื่องของการเอาหน้าออกกล้อง ลงมือทำมันทันที ธัญใช้จากอุปกรณ์ที่ธัญมีอยู่ มือถือเครื่องเดียว สอนเทคนิควิธีการนวดหน้า ออกมาสอนออกมาพูดให้ความรู้ ตอนเช้าอัด ตอนบ่ายตัดต่อวิดีโอ ตอนเย็นโพสต์ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน จากคนติดตามแค่ครั้งแรก เก้าสิบ กว่าคน สักพักหนึ่งไอ้จากที่มันทำทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย กระโดดขึ้นเป็นพันคน คือพันคนคือตกใจมาก แล้วมันก็เริ่มมีรายรับเข้ามา พอเริ่มมีเข้ามาเนี่ยมันมีกำลังใจ มันมีกำลังใจธัญก็ทำต่อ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  จนสุดท้ายธัญสร้างรายรับได้หลักล้านต่อเดือน และจุดที่พีคที่สุดคืออะไรรู้ปะมันได้หลักล้านแบบต่อเนื่องทุกเดือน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  กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์